จ้า เห็ดโลละ 140 บาทไปเลยจ้ะ
เห็ด
โล 80 บาทไปเลย
ไข่มดแดง กุ้ง โอ้ กุ้ง สวยงามเลย กุ้งเต้น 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 โอ้ เห็ดละโงก
วันนี้นะคะ โปรโมชั่นดีอยู่ค่ะ ราคาดี
เห็ดละโงก เห็ดละโงก
จากบริษัทนี้เลยค่ะ บีบนิดเดียวนะคะ ปากสะอาดหอมสดชื่นนะคะลูกค้า แปรงฟันก่อนนอนตื่นมาไม่มีกลิ่นปาก
เห็ดปวก ได้แต่เห็ดปวกนะ งามแฮง เห็ดปวก เห็ดพี่น้อง ปวก เห็ดเผาะ มะข้อ หมากแงว ปลาแดก ปลาแดก
ปลาร้าก็เหลืออย่างเดียวนี่ล่ะพี่น้อง ตำกับปลากระดี่ก็เบิด
ไผบอกทิดแล้วนี่บ่มา
แม่นอีหลี
เดินมาซื้อปลาแดกก็บ่เห็น
มาจ้า เลยบ่ได้มาจ้า
อ้าว ว่าบ่ได้ปลาแดกกินแล้วว่ะ ลาวบ่มาว่ะ
มันเบิดเลยแม่ เหลือทาง
อาทิตย์แล้วนี่ลาวบ่มา อาทิตย์แล้วนี่ ปลาแดกปลาร้าพี่น้อง
เพราะว่าสิมาปลาแดก
ที่ตลาดอีสาน หรือว่าตลาดลาวบางบอน
60 ค่ะ 120 นี่แม่
เห็ดปวก นี่ว่าเห็ดปวก อ๋อ ตัวงามเลย
จ้า จ้า หนูนี่
อ๋อ เห็ดปวกงามแท้วะ
เป็นงามเลย
ถามเบิ่งดู ถุงเท่าไหร่จ้ะวะ
ทำคู่คนแม่
อันนี้จักบาทนี่นะ
ฮะ 500 ค่ะ
เบิ่งย่อเบิ่งก่อน
เจ้าสิเอาบ่ ต้องการบ่
ย่อมาเบิ่งอยู่แล้ว บ่ได้เบิ่งเอาแม่ บ่ได้กินก็ได้แม่
โอ้ พอกินอยู่ คันอยากก็ได้ มันงาม
โอเค โอละว่ะ 500 ได้หลาย
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์ บ้านนาพาเลาะคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ที่ถนนเอกชัย ก่อนจะเข้าไปที่ตลาดลาวบางบอนพี่น้อง คลิปนี้มนต์ บ้านนาก็จะมารีวิวก่อนจะเข้าตลาดบางบอนพี่น้อง นี่ก็เป็นซอย 83/6 เอกชัยพี่น้อง ไปนำกันเลย จะเข้าตลาดอีสานหรือว่าตลาดลาวบางบอน ตอนนี้กำลังเดินเข้าเพราะว่า FC ก็ ทักถามเข้ามา หลายคู่หลายคนว่า ทางไปตลาด อีสานหรือว่าตลาดลาวไปทางใดเพิ่นว่า เข้าไปนำกันพี่น้อง เดินเข้าไปนำกัน ตลาดลาวก็สิอยู่เลิกแหน่หรือว่าตลาดบางบอน ตลาดอีสานนั่นแหละพี่น้อง แต่ก่อนแต่นี่แต่สมัยก่อนๆนี่บ่อนขายเสื้อผ้าก็สิเป็น ขายทีวีพี่น้อง เพิ่นก็จะขายทีวีอยู่หม้องนี้ แต่ หลายสิบปีก่อน มาพ้อทุเรียนอีกแล้ว <laughs> มาเดินยามใดอยากทุกทีเลย <laughs> ทุเรียน ตอนนี้กำลังเดิน เข้าอันนี้เขาเรียกแต่สมัยก่อนเนาะหลายปีก่อนก็เป็น ตลาด ใต้โรงหนังพี่น้อง ตลาดใต้โรงหนัง ตลาดบางบอน เพราะว่าย่านสามแยกบางบอนนี่สิมีตลาด หลายพี่น้องหลายหม่องหลายที่ แต่บางคนก็ เอิ้น กันไป หลายหม่องหลายบ่อนบางคนก็เอิ้นตลาดใต้โรงหนังนี่เนาะ แม่นบ่ยายโช เขาเอิ้นตลาดใต้โรงหนังบ่ แต่ก่อนสิมีโรงหนังอยู่ข้างบนพี่น้อง มนต์วันนาก็เคยได้มาเบิ่ง ที่โรงหนังแห่งนี้แต่สมัยก่อนๆ30 ปีก่อน ก็ซื้อกระดาษหนังสือพิมพ์เข้าไปปูห้องหนังพี่น้อง ที่ตลาด โรงหนังพี่น้อง ตอนนี้ก็พาพี่น้องเดินเข้ามาที่ตลาด ลาวหรือว่าตลาดอีสาน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์
วันเก็บได้เมื่อกี้ค่ะ
วันอาทิตย์ ที่ 22 มิถุนายน 2568จะพาพี่น้องมาเดินที่ ตลาดลาวหรือว่ามา อัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็มาสวยละ มาสวยแล้วพี่น้องเพราะว่าออกงาน ทำงานกลางคืนกำลังออกจากงานตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30 แล้ว 9:30 ถ้าบ่แม่นวันอาทิตย์อยู่แถวนี้ก็เงียบ บ่มีคนขายพี่น้อง ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็สิคึกคัก ก่อนจะเข้าตลาด อีสานหรือว่าตลาดลาวก็เป็น ศาลเจ้าไปซื้อปลาแดกหม้องใด ไปพุ่นบ่
ไข่เป็ดไหมจ๊ะไข่เป็ดใบใหญ่จ้ะ
9:30เลยคนก็ยัง
ได้ถามได้นะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยจ้าเห็ดโลละ140
คึกคักคือเก่า
บาทไปเลยจ้ะ
เห็ด
คุณโบ80 บาทไปเลย
ไข่มดแดง กุ้งโอ้กุ้ง สวยงามเลยกุ้งเต้นกุ้งเต้น กุ้งเต้นพี่น้อง เนาะ จะซื้อปลาแดกอยู่ไส แล้วมาซื้อปลาแดกพี่น้อง มาอัปเดตมารีวิว ตอนสายๆ ไหน ทิศแรกนี่เราบ่มา
เอาไปกับประเด็นโลนึง
หมักแงว หมักแงวก็ยังมีคือเก่า
จ้าไหมค่ะ 330ค่ะแล้วก็330แถมผัก
บ่มีผู้ซอยแล้วเนาะไม่ค่ากันเนาะ
โอ้แม่ค้าผู้เดียว
แถมผักติ้วความพุ่นอ่ะ
ปลาแดกปลาแดก
ปลาร้ากับเนื้อย่างเดียวนี่แหละพี่น้องตำกับปลากระดี่กับเบิด
ไผบอกทิศแล้วนี่บ่มา
แม่นี่ดี
เดินมาชื่อปลาแดกก็บ่เห็น
สบายจ้าเลยไม่ได้มาจ้า
เอานี่แหละ
อ้าวว่าบ่ได้ปลาแดกกินแล้วว่ะเราบ่มาว่ะ
ไปแน่โลนึง
แดงแดงจ้า
มันเบิดเลยแม่เสื้อทางเดียว
อาทิตย์แล้วนี่เราบ่มาอาทิตย์แล้วนี่ ปลาแดกปลาร้าพี่น้อง
เพราะว่าจะมาประเด็ก
แม่ยังเฮ็ดที่ได้ไปล่าง
ที่ตลาดอีสาน
30 บาท
หรือว่าตลาด
แม่
ลาวบางบอน
ยัง
เอาไปแน่โล
60ค่ะ
อาทิตย์แล้วเพิ่นบ่มา ก็เลยบ่มีปลาแดกกินก็เลยมาซื้อปลาแดก
ไปเอาน้ำหลายกว่าตอนเอาโลนึงบ่ค่ะ
เพิ่นคือชอบน้ำหลายกว่าตอนแท้บัดเอาน้ำประปาที่ให้เนาะ น้ำประปาเนี่ยมันบ่อึดหั่น
เห็นเข้มข้นล่ะ
ไหนเห็ดปวกวะ
แถมผักให้น้ำจ้าแถมผักให้พร้อมแถมผักให้พร้อม
เห็ดไข่มดแดง
จ้าจ้าแม่ได้กี่โพสได้เดียว
แล้ว
จ้า
ขายคนเดียวก็ท่านเนาะ
ขายคนเดียวไอ้เอ้ย
อาทิตย์แล้วนี่บ่มา
พี่น้องมาซอยได้อยู่เนี่ย
อาทิตย์แล้วนี่บ่มาเมียคอยว่าอดกินปลาแดกก่อนแล้วบ่มาอะไรซะดอก เบิ่งเห็ดปวกวะ
มาก็ได้ผัวก็สบายก็ได้มา
นี่ยังนี่
หน่อไม้
หน่อไม้
120นี่แม่
เห็ดปวก นี่ว่าเห็ดปวกอ๋อจะงามเลย
จ้าจ้าหนูนี่
อ๋อเห็ดปวกงามเถอะวะ
เป็นงามเลย
ถามบ่ดูทงเท่าไหร่จ้ะวะ
ตำกุ้งเบิดแม่
อันนี้จักบาทนี่นะ
ฮะ500ค่ะ
เบิ่งย่อเบิ่งก่อน
เจ้าสิเอาบ่ต้องการบ่
ย่อมาเบิ่งอยู่แล้ว บ่ได้เบิ่งแล้วแม่บ่ได้กินก็ได้แม่
อ๋อพอกินอยู่ขันอยากก็ได้มันงาม
จ้า
โอเคโลละว่ะ500ได้หลายอยู่
เอาก็แบ่งให้ลูกน้ำ
เอาบ่
แล้วแต่เจ้า
กำละ10 บาทนึง ทางไว้กัน20
แล้วจังเดินมา
150
ไปเดินข้างในก่อน
จ้าจ้า
เดินข้างในก่อน คนก็คึกคักคือเก่า
ก็แม่หน่อไม้
หน่อไม้หน่อไม้พี่น้อง
หน่อไม้ยังวะหน่อไม้ไฟฟ้าบ้านเฮา
หน่อไม้ไฟฟ้าบ่
ช่วยเรื่องเหงือกอักเสบอาการเสียวฟันเลือดออกตามไรฟันได้ดี
หมกไฟ
ใครกำลังหน้าร้อนในปวด
ไฟหน่อไม้
มาจากบริษัทดีเด่นเลยค่ะพี่บีวันนี้ราคาดีโปรโมชั่นดีมากๆเลย
มาสายกันยังคึกคักคือเก่าพี่น้อง เห็ดโอ้เห็ดละโงก
วันนี้นะคะโปรโมชั่นดีอยู่ค่ะราคาดี
เห็ดละโงกเห็ดละโงก
จากบริษัทดีเด่นเลยค่ะ อีกนิดเดียวนะคะปากสะอาดหอมสดชื่นนะคะลูกค้า แปรงฟันก่อนนอนตื่นมาไม่มีกลิ่นปากรับประกันเลยค่ะพี่บีเหลือเท่าที่อยู่บนโต๊ะแล้วพี่บีวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะยาสีฟันดีเด่น นำมาหน้าร้อนในปวดฟันบ่อยๆช่วยได้นะคะ
เห็ดปวกโอ้ เห็ดปวกคืองามแท้ เห็ดปวก ได้เห็ดปวกเลย งามแพง ถามเบิ่งดิ งามแพง มาอัปเดตล่าสุดตอนสายๆ
อย่าลืมอย่าลืมเด้อแมว
9 โมงครึ่งแล้ว คนก็ยังคึกคักคือเก่า
70 บาท
เห็ดเห็ด
บ้านเฮาคือเก่า โอ้ย อันเก่าเลยล่ะเพิ่นส่งมาให้ชูอ่ะบ่ส่งก็ไปเอา
ถั่ว หมากถั่ว เห็ด หมากแงว แงวก็ยังมีอยู่
ดูก่อนได้นะเหลือแค่นี้แล้วจ้า คุณพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนไม่สะดวกมาเรียกได้เลยนะคะ 13 บาท50 สตางค์ค่ะนะคะลดราคาพิเศษคุณแม่นะคะ เป็นปลากระป๋องยี่ห้อโรงแม่ครัวเป็นตัวรอง อร่อยเนื้อแน่นไม่คาวดูก่อนได้
เดินใช้ต่อ เดินมองได้ต่อ
ตอนนี้มาลดราคานะจ๊ะ
หานางจอยผมวะ
ค่ะ
หายายจอยผมวะ
50 สตางค์
เดินวนไปหั่น
จุจีราคาเท่าไหร่วะ
จุจีอยากจุจีอีกเลย
ไม่เป็นไรแม่มาแกะดูนะคะด้านในได้เลย
ฮะ ทิศแรกเราก็เอามากินเลยทิศนี้ก็อยากจุจีอีกเลย
แพ็คทุกกระป๋องนะคะ
กินแล้วบอกที่ก่อน เออทิศก่อนกินเลย
ขนมจีนน้ำยาค่ะ
นี่จุจีพี่น้อง
เป็นปลาแมคโครในซอสมะเขือเทศ
จุจีจุจี
นะคะปลาแมคโครไม่ต้องกังวลเรื่องเกล็ดนะคะเรื่องกลิ่นคาวค่ะลูกค้าขา
50 บาทเลยได้เลยเฮ้ย พอกินหลายแท้50 บาท ไปขุดบ้านเฮามันบ่ได้ได้สำนั่นน่ะ50 บาท จุจีทิศแรกน่ะก็เอามากินเลยนี่หมักแง้วหมักไผ่หมักไผ่เบิ่งดูเท่าไหร่ไปอันนี้หมากสดๆเลยนี่หมากเขี้ยว
เฮ็ดหยังวะต้องเนาะไป
ก็เฮ็ดเห็ดปวกเห็ดพี่น้องปวกเห็ดเพาะมะข้อมะแงว
วันนั้นเราไม่ได้มาเดินทางนี้เลยนะ
จ้
ໝາກເດື່ອ.
ที่ได้ ช่วยได้นะคะ มาจากบริษัทดีเลยค่ะลูกค้า วันนี้ราคาดี โปรโมชั่นดีค่ะ
ຂອງກິນຂອງຂາຍ ອາຫານບ້ານເຮົາ.
หมดเลยลูกค้า เหลือเท่าที่อยู่บนโต๊ะแล้ว ลูกค้าใครซื้อวันนี้ประหยัดอยู่ ใครมีปัญหาเรื่องเหงือกอักเสบ มีอาการเสียวฟัน เลือดออกตามไรฟันช่วยได้ค่ะ บีบนิดเดียวนะคะ ปากสะอาดหอมสดชื่นเลย แปรงฟันก่อนนอนตื่นมาไม่มีกลิ่นปาก รับประกันเลยค่ะพี่ๆ ใครซื้อวันนี้ประหยัดอยู่นะคะ ช่วยเรื่องเหงือก
ແມງຂະນູນ ຈັກບາດ? ເອົາມາແກງບໍ່ເຮີ້ຍ? ເຫັດລະໂງກ ແກງສົດນ້ຳໂກໂກ້ ເອົາຕິ ເລືອກເອົາຕິ. ເຫັດລະໂງກ.
เอาไว้ทำแกงส้ม เอาไว้ทำขนมจีนน้ำยา
ເອົາບໍ່?
นะคะ คุณแม่เหลือแค่นี้แล้ว
ຈະເອົາກໍເອົາແຫຼະ. ເຫັດລະໂງກ.
ตัวใหญ่ๆ นะคะคุณแม่นะคะ เป็นปลาแมคเคอเรลซอสมะเขือเทศ
ໄປ ເດີນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ມາເດີນສວຍ ເພາະວ່າອອກຈາກງານແລ້ວ ສາຍໆແລ້ວກໍມາເດີນ.
ดูได้นะคะ คุณพี่ด้านนี้ค่ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษ ปลากระป๋องค่ะคุณแม่ขา ซื้อไปไว้ทานก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ
ตลาดอีสาน
ซื้อไปไว้ขายก็ได้กำไร
ตลาดลาวบางบอน
วันนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือกระป๋องละ 13 บาท ติดบ้านไว้ได้เลยนะ
เดื่อ ถุงเท่าไหร่ 20 บ่ มะเดื่อ มะเดื่อ ແລ້ວກໍປີພີ່ນ້ອງ ປີ ปี 2025 หาอะไร ผักเหรอ ຜັກຂະແຍງ ຜັກຂະແຍງ เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยว ບາງທິດກໍບໍ່ເຫຼືອ ບາງທິດກໍບໍ່ເຫຼືອ ບາງທິດກໍນັ້ນ ຍາຍນີ້ລາວແຮງຊອບນີ້ ແຮງມັກກິນ.
ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยว ที่ตลาดลาวบางบอนพี่น้อง
คนขาย
คนขายเยอะ
ตามลูก
ไก่ ไก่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 
บาท
เป็นเงิน
ที่เราสดดูเขาเนี่ย
เป็ดไก่ เป็ดไก่เป็ดไก่เป็ดไก่ ไก่เป็ดไก่ อาหารบ้านเฮา มีแต่แนวคิดแซ่บๆเลย ไข่มดแดง มีทุกยามไข่มดแดงก็ได้ ข้อ เอามาทางนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นำพี่น้อง จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ข้อบักข้อ ไปแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไปไสต่อ บ่ทันได้ผักขะแยง